มาครับพี่ๆท่านไหนที่มองหาเสื้อแจ็คเก็ตสำหรับใส่เดินป่าใส่เดินเขาตัวนี้มีหลายไซส์มีหลายขนาดให้เลือกนะมีหลายสีด้วยออปชั่นนี้เรียกว่าจัดเต็มให้เลยกระเป๋านะครับมีอยู่ที่แขนนะทั้งสองข้างนะครับนะครับ อีกหนึ่งนะครับออปชั่นซิปตรงนี้มีแบบสองล็อกนะครับล็อกแรกนะเราจะสามารถ ทำแบบนี้ได้นะครับส่วนตัวที่สองถ้าเราไม่อยากใส่แล้วนะครับสามารถรูดซิปด้านล่างขึ้นนะครับเปิดตรงนี้ได้นะเวลาเดินนะครับทำให้ลมมันสามารถผ่านได้นะครับเย็นสบายนะแล้วก็มี hood มาให้ด้วยนะครับแบบนี้นะมีเชือกนะครับสำหรับการปรับระดับของ hood ได้ด้วยนะครับดึงเข้ามานะครับให้กระชับกับศีรษะนะครับเวลาลมพัดลมกระโชกนะครับไม่โดนลมนะครับ ส่วนแขนตรงนี้สามารถปรับได้นะตามข้อมือของคนเลยนะครับให้กระชับให้ยืดให้ตึงได้เหมาะมากใครที่จะนำไปใส่เดินป่านะครับเดินเขาหรือว่าใส่ตกปลาไม่ร้อนนะถ้าข้างในใส่นุ่มสบายนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับอย่างดีนะเย็บมาอย่างดี สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับมีให้ในตะกร้าแล้วนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้เลยครับ